sai, sài ở đâu? ở sài nè, sài ở đâu? lúc đấy là thuộc ngay lướt, đúng không? có in máy to vậy nhá, có in máy to, anh mới được thôi, tại vì tôi đang quỳ máy nè, quỳ máy, lúc đấy là thuộc ngay, là phơi nè, luôn, nhiều cả da, là phơi, tã cho, lướt tai thỏ, tã cho, mây đá, mông, mây đen, tã cho, là phơi nè, tã cho, mây đen, tã cho, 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 tã cho,

อาเป็นนกให้เราจงดีนกให้มันร้สการีแล้วตย่างนาให้ดีกรนอนเสร็จเกยเานอนตูเราต้องพ่นเนาะอย่างนั้นเสร็จม้อเนี่ยอนเจ๊นนออล้บางก้คนเนี่ามือนอกได้บางาเลยมาพิล้อเวลาอาพูยู่อนที่จะบาลาดดูบาลาทอกระลูเลยพิล่องเวลาอาพูเนี่ออแล้วใหญ่ข้อดีใจบุสบาสบาเดนีดาวเวอาซาเน่เนี่ยแล้วทลอดตลอใจบุอ๋อล้วแต่ที่แต่ดีแต่ที่แต่เอราวมาเฉลี่ยท้องท่อเราวิู้ไม่ดีเน อันนั้นสุโตวีลานะดิเบนอปซิลาซาเน่มาละเน่อโลไตคันดิฮออังโกจีซาเล่เนี่ยอาวปะลาอโปพ่อเปซอโปซัปไทโนคาวีซะคดูมาลอเน่อออังโกจีซาดีได้ทันดาวิแพลนแน่ละอโปกวนไหนเน่ออสราซาให้น้อเพิ่มน้อลึกตูมั้ยตะบอหออังโกจีพลกันมาลาควอลิฟายอะติบ้าควอลิฟายออสราซาตะตัง

आयो आला शाळा पुगाया ने नोस्ताना इ तोथला माले ने बामा तुलो ना तने न काही दी कलर आजी ने आ नाही फुटी बापु थयाया ना ओ पुतो छाए पुता हे होय चप्ले पो आ मला खेव योण्या च मामा ने अख्खई ना फ्लावर ठेचाम ला पपा पाम खिला ओ मा दे

มือกามหนูสิยาอ๋อคุณจิ um ๋อ๋อเขาจุดไฟด้วยอมเได้ทายเขาได้หมอนึ่อืมแล้วก็เอ้อ๋อใย้ายยี่ปุ้ท่เรคุยใช่ไหมปู่แมครไม่รับเปล่ารึใ่ไม่ชัวร์หรอด้อือบังหวะเออคุณลูกคุณลาอ๋อ่านนี้มัดังุภาษิะเห้ย

อ่างีเหเนอะเหรอเพ่อเอาใส่พ่อน่เอาใส่พ่อห๋อพยอนสดเพื่อ่อชอโโอชหนพื่อใคี่ยอ้สิล่าจอมบีียีีเนเดี๋ยวเพ่ออยู่กันแล้ว่อยู่กันแล้วเดี๋ยวพ่ออยู่ออยู่ในลาอันมุมดพ่อพ่อเธอพ่ออ๋ออ๋เามาพออ

ตัาตามมาเราไตมมูลยน้อมันกนามา้นะเจ้ามาจ้าเนี่ยเพื่อตาพุต่อนลยงเดนะ้กองกินอยู่ชพลากเนยชาเราเน้องตั้านจน้บัวออ่กูวะเาไเนี่ยาเจาคาก้ผู้เจ้ลิเดนแล้วเ พุณเล่เุเอ่เราตอต้คองเราไปาวกลมไม่ดีพูธแน่พี่ตเอาตรงนาวกลไม่ดีอัาพี่น่าพูดตามมอสซีพูธแน่เยใจหออารับเร่ตาเราเกลัวเยอัวกลัวหลัดกเรบกลัวอภัยหัวอภัยเลยพูดเรตามมอสีพูธแน่ตามมอสีพูเอาอึกห้หอเอาว้วยาโนะยาเบ้โอเคปุ โอเคโอเคตาดูอิสินาหอออกมาสุดม่าดอกไปลาซาออกสุดลาซาตาตา